สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่อง Momie Meen นะคะ หลังจากที่มีนเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 1 ปีเต็ม <laughs> เพราะว่าเนื่องจากนะคะตากล้องที่ชื่อน้องเบสเนี่ย คนนี้เดี๋ยวมีขึ้นรูปไว้ให้ คนนี้นะคะน้องเบสเนี่ยก็คือติดเรียนไปอยู่หอก็เลยแบบ นานๆกลับมาบ้านทีก็เลยแบบอดเลย <laughs> อดถ่ายเลย ส่วนคุณ ปิ่นกนกวรรณคนนี้นะคะ ก็คือ ทำงานไม่มีเวลาตรงกันเลย ไม่มีเวลาตรงกันเลยก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยมาถ่ายคลิปบวกกับมีนไม่ค่อยมีเวลาด้วยเช่นกัน ก็เลย <sighs> อดถ่ายคลิปแต่ไม่เป็นไร วันนี้เป็น เดือนมีนาคมเนาะเป็นเดือนเกิดมีนก็เลยถือมาถ่ายคลิปอีกหนึ่งรอบ <laughs> เริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ไม่เป็นไร วันนี้มีนก็จะมาแต่งหน้า Everyday Look Style ของ Momie Meen นะคะ ก็คือมีนนั่นเอง แต่อย่าลืมสิ่งแรกก็คือสกินแคร์นั่นเองนะคะ ที่ใช้ลงผิวหน้าเราก่อนแต่งหน้าก่อนออกจากบ้าน และที่สำคัญคือครีมกันแดด เพราะว่าแดดประเทศไทยร้อนมาก แสง UV ก็คือแบบ โคตรแรงอ่ะทุกคน ก็เลยต้องบำรุงด้วยครีมกันแดดแล้วก็สกินแคร์ค่ะ เดี๋ยวมีนจะเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะ มาเริ่มกันแต่งหน้ากันได้เลย อันนี้ก็คือให้ดูก่อนนะ สภาพผิวหน้าตัวเองนี่คือหน้าสด ก็คือมันก็จะมีแบบ เป็นผื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบมีสิว <laughs> ขึ้นมาเม็ดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้มีนนอนดึกมาก เพราะว่าเครียดเรื่องงานด้วยก็เลยนอนดึกนะคะ เริ่มกันเลย อย่าขำกันนะทุกคน <laughs> อย่าขำกันนะ แพลวตลกปะ <laughs>
มึงอ้วนเหรอแก้มึงอะ
มันออกแก้มไว้กินอะไรคือออกแก้มหมดเลย สงสัยต้องไปฉีดแก้มซะแล้ว <laughs> สายชาร์จอยู่ในห้องนอนตรงหัวดอนอะ
สายชาร์จอยู่ไหนอะ
หยิบมา มันมี3อันอะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสกินแคร์นะคะ มีน่ะใช้เป็นของ อีฟนะคะ ตัวนี้ ไม่รู้อะ ว่ายังไงแต่ว่ามีน เขาเรียกว่าอะไร ลงก่อนทา ไม่ใช่ดิ ลงก่อนแต่งหน้าทุกรอบ นี่ค่ะ คือหยดลงไป โอ๊ย หมดแล้ว มันหมดแล้วทุกคน มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว ไม่เป็นไร แค่นี้แหละ พอแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็ค่อยถูไป ค่ะแบบหมุน นี่เสร็จแล้วหนึ่ง แล้วต่อไปก็คือเป็นครีมกันแดดนะคะ ซึ่งมีนใช้เป็นตัวของ Garnier เป็นเซรั่มครีม SPF 30 PA บวกบวกนะคะ ซื้อในหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา แล้วก็ร้านทั่วๆไปนะจ๊ะ ก็จะแตะเป็น 5 จุด เขาบอกว่าอะไรนะ <laughs> ให้ทาครีมกันแดด 2 ข้อนิ้ว มีลองแล้วคือแบบ โอ้ my god หน้าลอยไปเลยจ้ะ
ของกูก็ปกตินะ
วีต้องหากันแดดดีๆ ตัวดีๆที่มันแบบซึมไปเลยเร็วๆ แล้วแบบหน้าไม่ลอก เอ้ยไม่ใช่ดีหน้าไม่ลอย
กูใช้ของอะไรวะ หลอดสีฟ้า
หลอดสีฟ้าของอะไรอะ นี่นะครับ ลงไป หลอดสีฟ้าของอะไรอะ
มินิโซเหรอ เอ้ยไม่ใช่
มินิโซนั่นมันร้าน
หลายเลยอะ
<laughs> โอ้ยเพื่อนฉัน
ไม่รู้อะ จำชื่อไม่ได้แต่กูจำหน้าตาได้ไปแทนผู้หญิงคนนั้นอะ
นี่เสร็จแล้ว เห็นแล้ว จำรูปแบบจำแพ็กเกจจิ้งสินค้าได้ก็พอแล้วใช่ไหม
เออ
นี่นะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้ว ต่อมาก็คือรองพื้นนะคะ รองพื้น อันเนี้ยมีนก็ไปถามพี่พนักงานเนาะว่า รองพื้นอันไหนที่มันเหมาะกับหน้าหนู <laughs> อันนี้เป็นเบอร์อะไรอะเบอร์อะไรก็ไม่รู้ เบอร์อะไรก็ไม่รู้ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ โลอะไรอะ <laughs> L'Oreal Paris เหรอ เออ ช่างเถอะ เป็น to match นะคะ มีนก็ จะอันนี้ก่อนนะ แล้วก็บีบแต้มนิ้วมาอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็ <gasps> ป้าย ก็ป้าย คือแบบ มีนจะไม่ใช้เยอะ นี่แค่นี้เลย พอจบ แล้วต่อไปแล้วก็จะเรียกว่าอะไรอะ ที่มันแต่เงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ blend blend เออ <laughs> ชอบเรียกผิด กูเรียกถูกใช่ปะ blend
ไม่รู้บวกบวกไปเถอะ
<laughs> จริง ออกจากบ้านได้ก็พอแล้ว นี่ก็ทำไปตะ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  ขอใช้กระจกนิดนึง อย่าขำนะทุกคน <laughs> อันนี้คือเพิร์ทนะ คือแบบไปเล่นกิจกรรมของใน TikTok มาแล้วแบบ ก็ได้อะเนาะ แล้ว ก็ได้เป็นรูปกระจกรูปเพิร์ทมานะจ๊ะ อันนี้คือเพิร์ทธนพลนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่ IG PERTHPPE Twitter ก็ชื่อเดียวกันนะคะ อ่ะ ซีรีส์หนังด้วย เข้าไปด้วยนะจ๊ะ ขอใช้นิดนึงนะ นี่ขอแบบใช้กล้อง เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้กระจกนิดนึง เสร็จแล้ว เห็นไหม มันจะแบบไม่ค่อยเน้นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ ก็เลยแบบ เอาที่แบบเร็วและสะดวก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตติดผมใหม่ นะทุกคน ชิง อ่ะ พอแล้ว แล้วก็ต่อด้วยอันเนี้ย มันน่าจะหมดแล้วแหละ แต่ว่า ยังได้อยู่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นไฮไลท์เหรอ เป็นที่แบบ กบจุด รอยด่างดำอะไรอย่างเงี้ย ที่เราอยากจะ ปิด อะไรแบบเนี้ย มันคืออะไรนะ จำไม่ได้ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้ <laughs> แค่แบบ แต่งหน้าได้ออกข้างนอกได้พอ
คอนซีลเลอร์ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
จ้า
โอ้แพลว คุยกับฉันบ้างก็ได้ รู้แหละว่าหิวอ่ะ
ไม่รู้กูไม่แต่งหน้า
แล้วตอนเรียนปวชนะคะทุกคน หน้าเต็มกันทุกคน ไม่ได้ลิปต้อง พอกินข้าวเสร็จไม่ได้ฉันต้องเติมลิปอะไรแบบนี้แพลวแหม แล้วอันเนี้ยมีนก็จะใช้เป็น กบใต้ตาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ แบบนี้เลย กบใต้ตา ตลกปะ <laughs> แล้วก็เกลี่ย เบลนนะคะ แค่นี้ ให้มันแบบ ใช่ เห็นเขาบอกว่า ส่วนหนึ่งที่เราเป็นตาดำเพราะว่าเรานอนดึกและ คนเป็นภูมิแพ้ มันก็จะแบบตาเราก็จะคล้ำ จริงไหมไม่รู้ แต่ว่ามีนเป็นภูมิแพ้ก็อาจจะจริง <laughs> ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือพอแล้วนะ ต่อมาก็คือใช้เป็นแป้งของ Givenchy นะคะ กระปุกตอนที่ซื้อมาประมาณ 2,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจ 2,000 3,000 ประมาณนี้แหละ เพราะว่ากิจกรรมเพิร์ดไง แล้วแป้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบมาเลย นี่ พอแล้ว นี่นะครับ เนี่ย แล้วก็ อุ๊ย เอาแบบพอดีพอดีนะ พอดีพอดี หุยแพลวมันแอบถ่ายเราทุกคน แพลวมันแอบถ่ายอ่ะ เอาคอด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไร หน้าโรย <laughs> ดูความหนุ่มแพลวแอบถ่ายนะคะทุกคน ฝากช่อง YouTube Momie Meen ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไหนๆก็ถ่ายแล้วก็ฝากด้วยเลยแล้วกัน พอแล้ว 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 ต่อไปเราก็จะใช้เป็นไฮไลท์ขาวๆไร้ดั้งของเรานะคะ นี่ ไลท์ไปเลยจ้ะ คือมินชอบไลท์ดั้งอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ก็คือแบบ แค่นี้แหละพอแล้ว นี่แล้วเราก็ปัดไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> กระจกเลย โอเค พอ อย่าขำนะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวมีน่ะ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแบรนด์สินค้าของเพิร์ดนะคะ ก็คือ Night Pearl Studio ซึ่งมินก็ไม่ได้ซื้อมาครบทุกอย่างหรอก แต่ว่าก็มีเกือบครบ <laughs> ไว้เดี๋ยวมินจะมาทำคลิปรีวิวแบรนด์สินค้าของเพิร์ดนะคะ เสื้อกระเป๋าหมวกเอย อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมินจะมาทำคลิปรีวิวนะคะ ต่อ เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะ <laughs> เสร็จแล้วทำอะไร อ๋อ เปลือกตา จริงๆ ก็ลงอันนี้ได้เลย ก็คือแบบ มีน้อยก็ใช้น้อยนี่แหละทุกคน มีน้อยใช้น้อย เพราะไม่อยาก อันนี้เยอะเท่าไหร่ แล้วเราก็กบด้วยลิปเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นลิปแบบสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ 3 in 1 หรอ เออ ใช่ แล้วก็ อย่างนี้เลยก็คือแบบ พอแล้ว แค่นี้พอแล้ว นี่ เสร็จแล้ว ต่อมาก็จะเป็นแก้มนะคะ แก้ม เดี๋ยวขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน ต่อมาเป็นแก้ม ก็คือใช้เป็นของ สสินะคะ เบอร์อะไรอะ เบอร์อะไรอะ เบอร์ P03 Berry Sunday นะจ๊ะ สามารถไปซื้อกันได้ อันนี้ซื้อที่ Eve and Boy มั้งถ้าจำไม่ผิด เวลาปัดแก้มแล้วก็จะทำหน้ายิ้มยิ้มก่อนนะคะ ให้มันดูแบบ เนี่ยแค่นี้แหละพอแล้ว ให้มันแบบ ออกข้างนอกได้ก็พอ จริงๆก็อยากจะกรีดตาแต่ก็ขี้เกียจเหลือเกิน นี่เลย ต่อมาก็คือ คิ้วของเรานั่นเอง มีนใช้เป็นของอะไรอะ 4 to you นะจ๊ะ เป็น Basic Brow นี่เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้ จะหมดแล้วให้ดูนี่เห็นปะมันจะหมดแล้ว ใช้เยอะมาก Basic Brow นี่นะคะ เดี๋ยวมีน เขียนแป๊บหนึ่งนะ แบบมันไม่ถนัดเลยอะทุกคน ถือนี้ไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยอะ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าเราต้องเป๊ะนะคะ คิ้ว คิ้วคือมงกุฎของหน้า
อุ้ย มือกู
เพื่อนโดนอะไรนะมึงโดนอะไรนะแพลว
โดนอ่าง โดนเนี่ย ที่อะไรก็ไม่รู้ ทำร้ายกู
เซอร์บราจริงๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตเกลี่ยคิ้วแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะให้ดู finish look ของเราวันนี้นะคะ พอดีเลยช่างทำผมมาที่ห้อง ก็คือเป็นคนนี้นะคะ เป็นช่างทำผมประจำกลุ่มของเราตอนสมัยเรียนปวช ทุกคนก็จะบอกแพรวถักเปียให้หน่อย แพรวถักเปียให้หน่อย นี่เลยเบื้องหลังความสวยของทุกๆคนในแก๊งทั้งหมด กี่คนวะ ห้าคน
จำไม่ได้เลย
เสร็จแล้วนี่ พอแล้วคิ้วพอ ออกข้างนอกได้พอแล้วจบนะจ๊ะ พอออกข้างนอกได้แล้วก็เสร็จแล้ว โอเค เราก็ไม่เขียนแล้วขี้เกียจเขียน ขี้เกียจกรีดตา แต่ว่า มีนขอปัดอันนี้หน่อย อันนี้นะคะ ก็คือพี่เขยเขาซื้อมาให้จากญี่ปุ่น เขาบอกตอนแรกเขาบอกว่า <laughs> เป็นเซรั่มแบบเราก็คิดว่าแบบเป็นเซรั่มที่มันแบบ ใสๆใช่ไหม แต่แท้จริงแล้ว คือ ไม่จ้ะ เป็นสีดำ ก็คือว่ามันบำรุงในอันนี้ด้วยอ่ะ มันบำรุงในตัว ใช่ มันเป็นเซรั่มบำรุงขนตาในตัว จริงๆมีไม่ค่อยชอบปัดอ่ะ มันรู้สึกหนักตา เดี๋ยวนะ ขอปัดนิดนึง พอ ไม่ชอบความหนักตา เป็นไงคะ finish look ยังไม่ finish <gasps> สมอง อันนี้คือ แต่งหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปทำผม เดี๋ยวเราจะไปทำผมให้คนนี้นะคะ ถักเปียให้นะคะ นี่เลย <laughs> นี่เลย จะให้เขาถักเปีย เดี๋ยวมาดูตอน finish look กันนะคะว่า เรา จะออกมาเป็นอย่างไร ไปดูกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ นี่เลย ผมทรงนี้เป็นเปีย แบบเปียนูน ซึ่งคุณแพรวตากล้องที่ถือให้เราอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคนถักให้ เป็นยังไงบ้างคะลุคนี้ อันนี้คือลุค everyday look ของมีนเองนะคะ จะออกไปไหนก็แต่งหน้าโทนนี้เลยก็คือไม่ได้แต่งหน้าไปโทนอื่นเลย เพราะว่าแต่งไม่เป็นนะคะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้มีนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย